เก็บเอาเดือนและดาวดวงนั้นที่เธอฝันใฝ่ มาให้เธอ
ครับสวัสดีครับนักเรียนที่รักทุกคนเดี๋ยวเรามาติวคณิตพิชิตโอเน็ตนะกันต่อนะครับในข้อ 19 นะครับ ข้อ 19 โจทย์ว่าอย่างนี้นักเรียนอาหารเม็ดสำหรับเลี้ยงแมวของบริษัท A และ B นะครับมีส่วนผสมของโปรตีนและคาร์โบไฮเดรต ต่อ 1 ถุง ต่อ 1 ถุงนะครับนักเรียนถุงหนึ่งเนี่ยจะมี มีโปรตีนกับคาร์โบไฮเดรตดังนี้นะครับ โจทย์เขาว่าอย่างนี้นักเรียน สุดาซื้ออาหารเม็ดจากบริษัท A จำนวน x ถุงนะครับ อันนี้ x ถุงนะครับ แต่ถ้าบริษัท B เนี่ยซื้อ y ถุง มาผสมกันนักเรียนขีดเส้นคำว่ามาผสมกันนะครับเอามาผสมกันนะครับเพื่อให้ อาหารมีโปรตีนไม่น้อยกว่าอันนี้มีโปรตีนนะครับเดี๋ยวคุณครูทำเส้นหยักไว้นะครับมีโปรตีนไม่น้อยกว่าเท่านี้แต่ถ้าคาร์โบไฮเดรตเนี่ยไม่น้อยกว่า 420 กรัม ถ้าถามว่าข้อใดถูกต้องนะครับอันนี้ก็คือ x x ก็จะเป็นจำนวนถุงก็จะมีโปรตีนเท่าไหร่ครับมีถุงหนึ่งนี่มี10เนาะ ถ้า x ถุงก็จะมี 10x นะครับ ในทำนองเดียวกันถุงหนึ่งก็จะมี15ถ้าเกิด2ถุงก็30ถูกไหมครับแต่นี่มัน x ถุงถูกไหมฮะ เราก็เป็น 15x นะครับ เขาเอามาผสมกันครับเนี่ยครูก็บวกไปเลยครับ เอามาบวกกันนะครับ แสดงว่าโปรตีนก็จะรวมกับโปรตีนนะโปรตีนรวมกับโปรตีนแล้วต้องเป็นไงครับต้อง ไม่น้อยกว่า340ไม่น้อยกว่าแสดงว่าเราใช้หมายนะครับมากกว่า หรือเท่ากับนะครับ340เนาะอันนี้น่าจะเข้าใจนะครับ แล้วก็คาร์โบไฮเดรตก็มากกว่า หรือเท่ากับ420ครับก็มาอยู่ในช่องคาร์โบไฮเดรตอันนี้ก็จะเป็นช่องของโปรตีนนะครับ จากนั้นนักเรียนก็เขาถามว่า ข้อใด ถูกต้องนะครับนักเรียน เนื่องจากตัวเลขพวกนี้เลขมันเยอะถูกไหมครับนักเรียนก็ ทำให้เลขมันสวยๆนะนักเรียนก็เอา10หารนะครับ เอา0ตัด0ไปก็จะได้โปรตีนนะครับโปรตีนก็ ทำให้สวยๆนะครับก็จะเป็น นี่คือเรื่องของโปรตีน ต่อไปคาร์โบไฮเดรตนะ อันนี้เป็นสมการที่สวยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นคำตอบนะครับเป็นข้อ ตอบข้อ2นะครับเรียน โอเคนักเรียนข้อนี้นักเรียนน่าจะได้ไม่ได้ซับซ้อนอะไรเลยนะฮะ